ตอนนี้เราอยู่บนถนนเพชรเกษมนะ ด้านหลังเราเป็นเส้นทางที่มาจากกรุงเทพนะ ส่วนด้านหน้าเป็นเส้นทางที่จะไปยังนครปฐมนะ คลิปนี้จะมารีวิวทางเข้าของ M81 ด่านศีรษะทองให้ดูนะ เนี่ยเริ่มมองด้านบนจะเห็นป้ายชิดซ้ายเข้า M81 นะ เราขับเลยทางเข้าของอำเภอนครชัยศรีมานะ เลยทางแยกของถนนบรมราชชนนีกับถนนเพชรเกษมมาแล้วนะ เมื่อขับมาให้สังเกตข้าวขาหมูจุฬานะ ทางเข้านะ ก็จะเริ่มเห็นป้าย M81 เขียนไว้นะ บางใหญ่กาญจนบุรีชิดซ้ายนะ จุดสังเกตจะมีปั๊ม PT นะ ปั๊ม PT อยู่ซ้ายมือตรงกันข้ามก็จะเป็นปั๊มคาวเทค จุดสังเกตจะเห็น M81 อยู่ด้านบนนะ มารีวิวให้ดูนะ ขับจากกรุงเทพมาสะดวกดีนะ เป็นครั้งแรกนะ ที่เขาเปิดให้ใช้ด่านศีรษะทองนะ ซึ่งก็ขับมาจากถนนเพชรเกษม เลยนครชัยศรีมานิดหน่อยนะ เลยมานิดหน่อยให้สังเกตนะ จะมีป้ายบอกนะ มีปั๊ม PT อยู่นะ แล้วเราก็เลี้ยวเข้ามาเลย ตอนนี้เขากำลังทดลองใช้อยู่นะ ก็จะมีสัญญาณไฟแดง ด่านศีรษะทองตรงนี้นะ เขาเปิดให้ทดลองใช้ในวันนี้นะ วันนี้เป็นวันแรกเลย วันที่ 10 เดือนตุลาคม ปี 68 นะ เปิดให้ทดลองใช้ไปจนถึง 9 โมงเช้าวันอังคารที่ 14 ตุลาคมปี 68 นะ จากนั้นเขาก็จะปิดปรับปรุง เขาเปิดให้ทดลองใช้ฟรี ไม่เสียค่าเข้านะ เริ่มเปิดให้ทดลองใช้ด่านศีรษะทองนะ วันนี้วันแรกเลยวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม ปี 68 นะ เวลาบ่าย 3 โมงไปจนถึง 14 ตุลาคม 68 นะ เราจะเจอแบรีเออร์กันไว้นะ ให้เรากลับรถนะ เป็นทางกลับรถ เพื่อขึ้นไปยัง M81 นะ สะดวกดีนะขับมาจากเพชรเกษมตรงมา เลย แยก นครชัยศรีมานะประมาณ ไม่กี่กิโลนะ เพชรเกษมออกซ้ายนะส่วนใครจะไป กาญจนบุรีก็ตรงขึ้นไปนะเดี๋ยวเราจะพา ตรงขึ้นไป กาญจนบุรีนะเนี่ยบางใหญ่กาญจนบุรีตรงขึ้นส่วนใครจะออกเพชรเกษม ถนนเพชรเกษมที่เราเลี้ยวเข้ามาเมื่อกี้นี้นะ ในคลิปนี้เราจะมารีวิวให้ดูทางเข้า ที่อยู่ฝั่งถนนเพชรเกษมตรงนี้นะ M81 เขามีทั้งหมด 8 ด่านนะเปิดให้ เข้าออกทั้งหมด 8 ด่านนะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกเลยที่เปิดให้เข้าออกครบนะ ปกติแล้วที่เขาเปิดเนี่ยมันจะเหลือด่านศีรษะทองด่านนี้นะด่านเดียวเลยนะที่เขายังไม่เปิดให้ทดลองใช้ ที่ผ่านมานะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะที่เขาเปิดให้ทดลองใช้สำหรับด่านศีรษะทองตรงนี้นะ สำหรับการเปิดให้ทดลองใช้ M81 เนี่ย ไม่ได้เปิดทุกวันนะ เขาจะมีกำหนดวันเปิดนะ อย่างในรอบนี้ที่ด่านศีรษะทองที่เราพาเข้ามาดูเนี่ย ให้ใช้ ใน เวลาที่เขากำหนดนะก็คือวันนี้นะวันที่ 10 ตุลาคมเวลาบ่าย 3 โมง ไปจนถึง 9 โมงเช้าวันอังคารที่ 14 ตุลาคมปี 68 นะ ถ้าเราอยากจะรู้นะว่าจะเปิดอีกหรือเปล่าเนี่ยเราต้องติดตามดูข่าวสารด้วยนะ เพราะว่าบางทีถ้าเรา ดูคลิปอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้ไปติดตามดูว่าเขาเปิดไม่เปิดนะบางทีถ้าเรามาอย่างมาในวันธรรมดาอย่างเงี้ยเข้าไม่ได้เลยนะเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดนะต้องติดตามข่าวสารด้วยนะว่าเขาเปิดหรือไม่เปิดนะ ตรงที่เราอยู่ตรงนี้ที่เราขึ้นมานะก็จะเป็นด่าน ศีรษะทองนะ ทางเข เข้าก็ง่ายๆสะดวกมากๆนะ สำหรับคนที่เลยด่านศีรษะทองไปก็ ไปขึ้นอีกทีก็ด่านนครปฐมเลยนะ หรือไม่ก็กลับรถไปขึ้นด่านนครชัยศรีก็ได้นะ ขับมาเรื่อยๆจะเห็นป้ายนครปฐมกาญจนบุรีไปซ้าย บางใหญ่กรุงเทพตรงไปนะ เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวไปทางนครปฐมกาญจนบุรีนะ คลิปนี้จะรีวิวให้ดูทั้งทางเข้า ฝั่งถนนเพชรเกษมฝั่งที่มาจากกรุงเทพนะ แล้วก็ทางออก ด่านศีรษะทอง ปกติแล้วเขาจะเปิดทุกวัน ศุกร์นะ บ่าย 3 โมงวันศุกร์ไปจนถึง 9 โมงเช้าวันจันทร์นะ เวลาปกติจะเปิด 7 ด่านนะ ยกเว้นด่านศีรษะทองด่านเดียวนะ มาวันนี้พิเศษนะ เพราะว่ามีวันหยุดยาววันนวมินทร์นะ เขาก็เลยเปิดให้ทดลองใช้ครบ 8 ด่านเลย เราจะออกดอนตูมนะ ดอนตูมนครปฐมนะ แล้วเดี๋ยวเราจะวนกลับ เพื่อพาไปดูทางออกนะ นครปฐม ฝั่งตะวันออกนะ ออกซ้ายมือตรงนี้นะ ใครที่จะไปเที่ยวองค์พระปฐมเจดีย์นะ นครปฐมฝั่งตะวันออกตรงนี้เราเคยทำคลิปไว้แล้วนะ ทางเข้าและทางออกนะ รอบนี้เรามาทำให้ดูทางเข้าทางออกของด่านศีรษะทองนะ ตอนนี้ขอเรา ออกไปหาที่กลับรถก่อนนะ ออกมาจากด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก เดี๋ยวเราจะกลับรถ พาขึ้นไป M81 อีกรอบนะ เพื่อที่เราจะลง ด่าน ศีรษะทองให้ดูนะ ว่าทางออก ที่จะออกนี่ออก ตรงไหนนะ อันนี้จะเป็นทางเข้านครปฐมฝั่งตะวันออกนะ เราเคยทำคลิปไปแล้วนะ ทางเข้านครปฐมฝั่งตะวันออกตรงนี้นะ ใครอยากดูรายละเอียด เปิดไปดูที่คลิปที่ทำไปแล้วได้นะ ตรงนี้จะเป็นด่านเก็บเงินนะ เก็บค่าผ่านทาง เมื่อมาถึงตรงนี้จะมีป้ายบอกไว้กรุงเทพไปซ้าย กาญจนบุรีกำแพงแสนตรงขึ้นไปนะ เราจะไปเส้นทางที่ป้ายเขียนว่ากรุงเทพนะ เพื่อที่เราจะพาไปลงยังด่านศีรษะทองที่เราขึ้นมานะ ด้านหลังจะเป็นเส้นทางที่มาจากกาญจนบุรีนะ กิโลเมตรที่ 33 ถ้าเรามาจากกาญจนบุรีนะ แล้วเราจะลงด่านศีรษะทองนะ ให้สังเกตป้ายทางออกนะ ตรงนี้เขาจะเขียนว่าเพชรบุรีชะอำนะ อีก 2 กิโลเมตรจะถึงทางออกด่านศีรษะทอง สังเกตดูป้ายนะ ตรงนี้เขาเอาผ้าปิดไว้จะเป็นป้ายเพชรบุรีชะอำนะ เดี๋ยวเราจะออกด่านศีรษะทองที่ตรงทางออกตรงนี้นะ ด้านหลังเราเป็นเส้นทางที่มาจากกาญจนบุรีนะ ด้านหน้าตรงไปจะเป็นบางใหญ่ ต่อจากด่านศีรษะทองจะเป็นด่านนครชัยศรีนะ มารีวิวให้ดูทางเข้าของด่านศีรษะทอง ฝั่งขาออกกรุงเทพนะ เพชรบุรีชะอำนะ เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ เราจะออกตรงนี้นะ เนี่ยเขาจะมีป้ายบอกถนนเพชรเกษมด่านศีรษะทองทางออกนะ วันแรกนะ มารีวิวให้ดูเลยนะ เวลาณขณะนี้เวลา 5 โมงเย็นนะ ปกติแล้วตรงนี้เขาจะใช้แบรีเออร์กั้นไว้นะ ไม่ให้เข้าไม่ให้ออกนะ วันนี้ เป็นวัน หยุดยาวนะ เขาก็เลยเปิดให้ใช้เส้นทาง ด่านนี้นะ เมื่อกี้เราขึ้นมาให้ดูนะ ถ้าเราเลี้ยว ไปตามเส้นทางกรุงเทพนะ เราก็จะ เจอกับ ด่านนครชัยศรีนะ แต่เราเลี้ยวมาทางเส้นทางกาญจนบุรีนะ เราก็จะเจอกับด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะ บรรยากาศดีๆเลยนะ วิวทุ่งนา ถนนโล่งๆนะ ตรงนี้จะยังมีนกบินไปมาอยู่นะ เพราะว่าเหมือนกับว่า เขาเพิ่งเปิดให้ใช้นะ นกอาจจะยังไม่ชินนะ แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะเห็นนกเกลื่อนถนนเลยนะ พอเปิดให้ใช้แบบนานๆเข้านะ ใครที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพที่จะไปเส้นบรมนะ ออกด่านนครชัยศรีจะใกล้นะ แต่ด่านศีรษะทองนี้เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะว่าเขาออกตรงไหนเนี่ย อีก2 กิโลนะ ก็น่าจะประมาณสัก5 กิโลเลยนะ กว่าจะเห็นถนนเพชรเกษม พอๆกับด่านนครชัยศรีนะ ลงนครชัยศรีก็ต้องขับประมาณเกือบ5 กิโลเหมือนกันนะ ที่จะถึงเพชรเกษมนะ จุดกลับรถด้านหน้าอีก3 กิโล ถึงทางใกล้ๆทางออกแล้วนะ เหมือนข้างหน้าจะเป็นจุดกลับรถนะ อันนี้คล้ายๆกับที่เราเข้ามาเลย เราว่าน่าจะเป็นทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้นี้แหละ เนี่ย ใช่เลย เนี่ยตอนเราพาเข้ามาจากเพชรเกษมนะ เราก็เข้ามาจากฝั่งตรงนี้ เนี่ยเข้ามาจากซ้ายตรงนี้ สรุปว่าทางออกของศีรษะทองนะ จะเป็น เข้าและออก ทางเดียวกันเลยนะ เนี่ยที่เราเข้ามาเมื่อกี้เนี้ย แล้วเราก็กลับรถ พอเรากลับรถเราก็ ขึ้นไปที่กาญจนบุรีนะ อันนี้เราลงมาทางออก เพื่อที่จะกลับเข้ากรุงเทพก็ยังกลับมาตรงจุดเดิมที่เราเข้ามานะ โอเค เดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าเรา จะกลับกรุงเทพยังไงดี ถ้าเราเลี้ยวออกเพชรเกษมตรงนี้เลยนะ ก็จะเป็นเราก็ต้องไปหาที่กลับรถเพื่อกลับกรุงเทพนะ เดี๋ยวเราขอไปดูป้ายใกล้ๆก่อนนะ เนี่ยเพชรเกษม เพชรเกษมซ้ายนะ ใครจะออกเพชรเกษมซ้าย ส่วนบางใหญ่กาญจนบุรีก็ตรงไปนะ โอเคนะ เราจะไม่ออกนะ เรามารีวิวให้ดูทางเข้าและทางออกทางเดียวกันเลยนะ ด่านศีรษะทองนะ ก็ออกไปก็จะเจอเพชรเกษมที่เราเลี้ยวเข้ามานะ ถ้าจะกลับกรุงเทพก็ต้องกลับรถนะ แค่มารีวิวให้ดูนะสำหรับทางเข้าทางออกของด่านศีรษะทอง M81 นะสำหรับคนที่จะใช้บริการนะ สามารถใช้บริการได้เลยนะ ใช้ฟรีนะ ไปจนถึง 9 โมงเช้าวันอังคารที่ 14 ตุลาคมปี 68 นะ แล้วจากนั้นเขาจะปิดปรับปรุง ถ้าจะเปิดให้ใช้อีกทีก็ต้อง ติดตามข่าวสารดูนะ ส่วนเราขอจบคลิปแค่นี้นะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกรุงเทพด้วยการไปลงที่ด่านนครชัยศรีนะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ